สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการเลือกไพ่กันนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในเทศกาลลอยกระทงนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะไพ่เรามีให้เลือกทั้งหมด4กองนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4นะคะ ค่ะ ลอง ตั้งใจนะคะ หลับตาลงสักครู่ก็ได้นะคะ ทำสมาธินะคะ แล้วลองเลือกดูหรือว่าคุณสะดุดตาที่กองไหนก็เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่เดทนะคะ ตามมาด้วยไพ่1ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่9ถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงดีๆเหมือนกันนะ ถึงแม้จะมีเรื่องราวที่มันอาจจะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work นะ เข้ามาเหมือนกัน มีไพ่ Death นะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลงนะคะ กำลังจะจบลงพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่คุณคบอยู่หรือว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะดูค่อนข้างมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ เต็มไปด้วยการดูแลเอาใจใส่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีอะไรก็จะช่วยเหลือนะคะ หรือว่า มอบความรักนะคะ ความอบอุ่น หรือว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ค่ะ ก็มีทั้งช่วงเวลาที่คุณจะต้องผ่านไปนะคะ เพื่อก้าวไปเริ่มต้นนะคะ สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับช่วงในวันลอยกระทงเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีการขยับพัฒนาความสัมพันธ์หรือความชัดเจนให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่เลือก กองที่2นะคะ เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะ ตามมาด้วยไพ่อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ ไพ่8ถ้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของการเดินทาง การตัดสินใจนะคะ ในเทศกาลลอยกระทงนี้นะคะ เป็นเวลาที่คุณพยายามที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พัฒนาดีขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2 มันอาจจะมีเรื่องราวที่ผ่านมาที่ มันอาจจะดูไม่ค่อยโอเคนะคะ ทำให้คุณตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าไพ่นะคะ มีทั้งความขัดแย้งในการที่จะพยายามและการอยากหันหลัง แต่คิดว่าสุดท้ายนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะ ว่าจะ เดินหน้าต่อไปทางไหนนะคะ เป็นช่วงของการที่พยายามที่จะพัฒนานะคะค่ะ จบคำทำนายสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ใครที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่6เหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่5ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The High Priestess นะคะ ใครที่เลือกกองที่3ถ้าไม่ตัวคุณก็คู่ของคุณนะคะ หรือ คนที่คุณคบอยู่นะคะ ความสัมพันธ์คุณอยู่ในจุดที่ยังไม่เปิดเผยต้องแอบซ่อนนะคะ หรือใครบางคนมีการแอบซ่อนอีกคนหนึ่งไว้นะคะ ทำให้ แทนที่จะเป็นบรรยากาศความชื่นมื่นนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีปากมีเสียงกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ขึ้น5ไม้เท้าแล้วให้ระมัดระวังคำพูดค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ยังไงก็หลีกเลี่ยงการพูดจาที่จะกระทบกระทั่งกันไว้ดีกว่านะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับใครที่เลือกกองที่3 เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่เลือกกองที่4นะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์ ยังถือว่าอยู่ในจุดที่สบายๆนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้กันนะคะ อาจจะยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นบรรยากาศการคบกันที่สบายๆ แล้วก็ยังเรียนรู้กันอยู่นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่เป็นช่วงเวลาที่ ก็ถือว่ามีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เป็นการศึกษาดูใจกันนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ